สวัสดีครับ ผมน็อตครับ ผู้จัดการทั่วไปครับ มิตซูเบสธัญญาคลองสองครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ เป็นรองผู้จัดการศูนย์ MITSU BEST AUTO คลองสองนะครับ อยู่ฝ่ายซ่อมสีและตัวถังครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถที่น้องเจี๊ยบเคยรีวิวไว้ครับ ก็ตัวนี้รถเดิมก็จะเป็น Honda Accord จี แปด รถจะเป็นรถปีเก่าแล้วครับ ปี สองพันสิบ แต่ว่าตัวเนี้ยทำอะไรไปบ้างก็แปลงหน้าเป็น Honda Accord จี สิบ ตัวล่าสุดของ Accord ตอนนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชุดโลโก้กระจังหน้าใหม่ แล้วก็เป็นกันชนหน้าใหม่ ไฟตัดหมอกใหม่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าจะไม่ฟุ้งกระจาย ตัวนี้จะคมแล้วก็จะส่องไม่เกินกันชนหน้าของคันอื่นตำรวจไม่จับ แล้วก็เน้นแบบนี้ ต่อมาก็จะการเปลี่ยนชุดล้อนะครับล้อยางชุดใหม่ของเดิมจะเป็นขอบ เจ็ด หรือ สิบแปด ผมจำไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นขอบ สิบเก้า แล้วก็เป็นล้อฟอส custom นะครับ ล้อทำมา ก็จะได้สภาพนี้เลยลายนี่คือสวยถูกใจแล้ว เปลี่ยนมาหลายลายแล้วครับ ที่ทำต่อไปนะครับ ก็เป็นชุดท่อครับ เป็นตัวนี้เป็นท่อคู่ปลายไทเทนะครับ เป็นบอกสำนักไหมไม่บอกกันแล้วกัน แต่ว่าเห็นโลโก้เขาก็รู้แล้วว่าของอะไรนะครับ เป็นชุดท่อเสร็จแล้วที่หนักที่สุดของคันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าชุดถุงลมครับ ตัวนี้รถเราจะชอบขับ feeling แบบว่า ไม่ชอบแบบกระด้างมาก แต่ชอบแบบนุ่มหนึบด้วย ก็เลยใส่เป็นชุดถุงลมไม่ใส่เป็นโช้คแบบ strut เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าถุงลม ที่ใช้อยู่เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้คือเอาลงสุดแล้วเวลาขับไม่ได้ขับสภาพนี้นะครับ ขับไม่ได้ เพราะว่ามันกองก็จะไว้จอดเท่ๆเฉยๆเวลาขึ้นขับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วแต่ว่าเราต้องการความสูงแบบไหน แต่ถ้าเกิดเวลาจอดที่แบบพอถึงจุดที่เราถึงที่หมายแล้วจอดเนี่ยก็จะเป็น ก็จะโชว์แอ๊กแอ๊กแบบนี้เลย ข้างหน้าก็ยกได้ขึ้นเหมือนกันครับ ถ้าซูมไปก็ อ่า แต่ว่าจอดแล้วก็เอาลง นี่ก็คือ ส่วนที่ Accord จี แปด ทำมาถึงตอนปัจจุบันนี้เป็นเวอร์ชัน จี สิบ แต่ว่าด้านหลังไม่ได้แปลง แล้วสุดท้ายนะครับ ที่สำหรับรถคันนี้ที่ทำไปก็คือการที่ผมทำหลังสุดเลยคือทำชุดสี ตัวนี้ก็คือของเดิมจะเป็นสีขาวธรรมดา แต่ว่าพอมาอยู่ที่มิตซูเบสเนี่ยก็ติดต่อทำเรื่องเพื่อจะขอการเคลมประกันภัยนะครับ เราเปลี่ยนจากสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวมุก เป็นสีมุกน้ำเงินนะครับ ก็จะมีมิติของสีมากขึ้นจากสีขาวปกติธรรมดา ก็จะเป็นอะไรที่แบบกล่าวว่าขับไปแล้วก็ให้คนมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สีขาวธรรมดานะเออรถคันนี้ก็มันจะมีรายละเอียดที่สวยขึ้น แล้วก็สำหรับคันนี้ก็จะเป็นแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้อีกคันหนึ่งของเฟิร์สมาแนะนำคันนู้น
ครับแล้วก็มาต่อด้วยรถของผมเลยนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นสีชมพู ก็จะเป็นเจี๊ยบเคยมีรีวิวไว้อยู่ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะก่อนหน้านี้รถผมจะเป็นสีชมพู หน้าก็จะเป็นหน้าของ Suzuki Ciaz ปี สองพันยี่สิบ เอ่อเดิม Suzuki Ciaz ตัวนี้ก็คือจะ เป็นปี สองพันสิบแปด ซึ่งเดิมจะเป็นสีเทา นะครับจากเดิมที่เป็นสีชมพูเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นสีเทามุกม่วงด้านหน้าก็จะแปลงเป็นตัวกันชนตัวนี้เลยจะมาพร้อมหน้ากระจังสเกิร์ตอะไรมาพร้อมกันหมดเลยก็ในส่วนของล้อเดิมล้อจะเป็นล้อกระทะทาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กตัวเดิมของผมก็คือจะเป็นกระจกพับมือตอนนี้ก็แปลงเป็นกระจกพับได้ครับแล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับชุดกันศาสตร์ทำสีใหม่ต่อด้วยทางด้านหลังเลยนะครับก็จะมีชุดสปอยเลอร์ในส่วนของคันนี้ก็จะเหมือนคันของที่ จี แปด เลยก็จะติดเหมือนกันครับก็สามารถขึ้นลงได้ตามสไตล์ที่เราอยากจะขับนะครับแล้วก็ในส่วนของสีตัวรถนี้คือสีเทาแลมโบจะเป็นมุกม่วงด้วยนะครับถ้าโดนแสงโดนไฟเนี่ยก็จะเห็นมุกสีม่วงเลยคือเดิมมันจะเป็นสีชมพูก็ได้มาเคลมสีแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทามุกม่วงนี้ครับ
แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสไตล์การแต่งรถของพวกเราสองคนก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆบ้างแล้วถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไรเดี๋ยวนี้ผมจะพูดให้คร่าวๆก่อนสำหรับกรณีที่เรื่องของทำสีสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำสีรอบคันที่มิตซูเบสนะครับทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำแล้วก็ให้พี่เฟิร์สบอกขั้นตอนการทำสีรอบคันที่เรานะครับก็ถ้าเราอยากทำสีรอบคันนะครับทำยังไงบ้างนะครับสมมุติว่าลูกค้ามีประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างเนี่ยเอาเข้ามาที่ศูนย์มิตซูเบสของเราแล้วก็จะให้จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ยังไงได้บ้างอ่างั้นเดี๋ยวพี่เฟิร์สช่วยแนะนำ
ดูแลใช่ครับ ครับผม
การขั้นตอนเลยครับ
ก็ขั้นตอนในการทำสีเนี่ยกรณีที่ทางตัวตัวรถเราเนี่ยมีรอยรอบคันเราก็สามารถจะจะเคลมกับกับประกันได้เลยแล้วก็
ประกันอะไรก็ได้
ประกันอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทหนึ่งต้มต้มศูนย์นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามเราได้เลยแล้วก็ในส่วนของเรื่องเปลี่ยนสีเนี่ยตอนนี้มิตซูเบสมีโปรโมชั่นด้วย
โปรโมชั่นอะไรฮะ
โปรโมชั่น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเสียในส่วนตรงนี้ส่วนต่างเพื่อที่จะเปลี่ยนสีท
ส่วนี่ต่างค่าอะไรส่วนต่างค่าอะไร
เราต้องการ ค่าเปลี่ยนสี
ตรงไหนบ้างครับ
คือกรณีที่เปลี่ยนสีรอบคันเนี่ย นอกจากที่จะ เคลมรอบนอกแล้วอ่ะเราจะต้องเสียในส่วนเรื่องด้านในด้านในนี่เลยครับ
อ๋อ
ด้านในที่ ที่เราจะต้องพ่นเพิ่ม
ครับ
ครับ
ก็คือในส่วนของด้านในเนี่ยประกันเขาไม่ได้ cover
ไม่ได้ cover ให้
เพราะว่าประกันที่ที่จะเคลมประกันภัยเนี่ยเขาจะให้เฉพาะรอบนอก
ได้
ครับแต่ว่าด้านในเนี่ยประกันไม่ cover เราก็เลยจะต้องเสียส่วนต่าง สำหรับในส่วนนี้สำหรับคนที่ต้องการทำสีเพิ่มครับมันก็หลายชิ้นอยู่นะครับข้างในเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็ เราจะพ่นให้นอกในวงกบสี่ประตูเลยแล้วก็พ่นใต้ฝากระโปรงหน้า
ใต้ฝากระโปรงหน้า
แต่ราคาเนี้ยจะไม่รวมในส่วนของเรื่องในห้องเครื่อง
ครับ
นะครับถ้าในห้องเครื่องก็อีกราคาหนึ่ง
ถ้าเกิดว่า
ในห้องโดยสารในราคาหนึ่ง
ผมถามนิดนึงปกติแล้วอะถ้าสมมุติไม่ใช่โปร แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยต้องจ่ายเองเท่าไหร่ครับถ้าทั่วไป
ครับ โดยปกติแล้วนอกจากจะมีในส่วนเรื่องค่าเจ็บที่ประกันเรียกเก็บแล้วอ่ะก็จะมีส่วนต่างของค่าเปลี่ยนสีเนี่ยอยู่ที่สองประมาณ
ครับ
สองหมื่น บาท
ประมาณ สองหมื่น บาท
แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
แต่ว่า ที่มิตซูเบสมีโปรโมชั่นให้ตอนนี้ถึงถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึงสิ้นปีนี้เลยครับ
ถึงสิ้นปี แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าบาทใช่ครับ
เก้าสิบเก้า บาท โอเค แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมี
มาอ่าติดต่อในเพจตามเพจหรือ Facebook หรือที่เบอร์ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับโอเค
อ่าเดี๋ยวเจี๊ยบก็จะขึ้นให้ ก็วันนี้รีวิวของรถของเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแต่งรถนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเราก็ไว้ดูครั้งหน้าต่อไปจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ครับ ครับ
ผมกับเฟิร์สนะครับ ผมน็อตนะครับ แล้วก็เฟิร์สนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ผมเฟิร์นนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ